สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมหกเจ็ดจ้ะพี่น้อง เขาป่าคือเก่าจ้ะพี่น้องป่านาจรวยอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลนะจ้ะ เขาป่าหาพังนุแค้นคือเก่าเนาะ
แม่น
สิโศกสิมานกะ มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้อง ไปไปป่าใหม่เรื่อยๆนะจ้ะพี่น้องป่าเก่าเฮากะเก็บไปวดเลยเนี่ยยังแต่ดอกนิดหน่อยมันดอก
ดอกตัวใดบ่ยาวเนาะ
ดอก เออ ดอกสั้นๆน่ะ
เอากระจงไว้
ปานวันนี้เฮาก็หาปลาใหม่ไปเรื่อย สิโชคสิมานบ่ปลาใหม่เนาะ
แม่น
สิมีมันสิเกิดบ่ปะ
หาเลือกดอกให้ยาวมัน
ดอกสันเฮาก็บ่เอาสันแห้งบ่เป็นจับ
ครบอีกสามสี่มือเฮาจังหมุนกลับมาหาป่าเก่าเนาะ
แม่น
ดอกน้อยมันยังน้อยอยู่ก็พอดี
มีแต่ต้นผักกอนแขนแล้วแต่มันบ่มีดอกนี่ก็แม่นต้นผักกอนแขนดอกบ่มี
มันใหญ่ เบิดต้นผักของแค้น
มันบ่มีดอก
บ่แม่นว่ามันสิดอกเบิดทุกต้นเด้พี่น้อง แต่ว่าส่วนมากมันก็ดอกอยู่
ขึ้นเขาก่อนบัด
ยายกรขึ้นเขาล่ะ ตามยายกรไปบัด <laughs> เอาเอาเอา
พี่น้อง กำลังพอกินเลยซ้ำนี่ นี่ดอกหนึง ลายแต่อัน ลายแต่ม้วนม้วนนี่ยาววันใดจ้ะพี่น้อง ออกลายอยู่ปลานี่ก็ได้ ปลานี่ก็ออกลายอยู่พญาพร ม้วนนี่ยาวปานใดเนาะ ที่ละพี่น้อง ก็ดูกี่เดียอยู่ มันเป็นไงก็ อือออกไปวัดยังว่าแถวนี้ มันทันเขาได้หรอ พี่น้อง เสร็จก่อนก็สิหาตัวใดมันยาวๆ ตัวสียาวๆแน่นะ โศกสิมานบ่มัน นี่กองไว้ยังไง อืม นี่เอาอยู่ตัว ก็ยังสียาวๆอยู่แถวนี้ โอ้ยคือดอกงามแต่พ่อใหญ่ขอน
โอ้ยเบิ่งแน่ แก้ให้เบิ่ง ดอกนี้ มันต้องรุ่นนี้แม่เนาะ
อืมจังผ่านเนาะ
ทานโอ้ย เอาพ่อเนาะท่านเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เอาเอาตัวนี้ก่อน
ไป
นั่นดิ คอยอวยนี่ นี่ย่างมาขอนหน่อยให้นี่
โอ้สิบ่ตกคนใหม่
อืม เบิ่งเบิ่งงามบ่ โอ้ย
เออเอองามงามงามให้เขาเก็บเอง
เอา
ยื้อพี่น้องคน
เอา หมูมัน
ก่อนเก็บอุ้ย
นี่ทำนี่มันมันจังพอดีเนาะ นี่ล่ะ
รุ่นนี้แล้วพอดีใช่ปะ มาหันมาหันอัน
บ่ท่านออกหลาย
มันได้ยาวหลาย
เป็น
พอแล้วซ้ำนี้พอจะเก็บออกเบิด
อ่ะ ออก อยู่ในน้ำเลยนี่
โอ้ยได้อยู่ดอกนั่นหักมาเบิ่งหักมาเบิ่งเออ
เนาะ
หักต่ำๆมันอ่อนอยู่
นี่ หักแนวนี้ แตกง่าได้พี่น้องบ้าน
ยังได้หลายงา
บ้านนี้แห้งในหลายงาบ้านนี้
ยอดมันก็หวานคือกันเด้พี่น้องยอดอันผักขอนแคน
บ่แตกต่างกับดอกเนาะ
อืมยอดมันก็แซ่บคือกัน เออ พอพอพอ เออ
ดอกเว้ย
นี่กระดอกก็เห็นพี่น้อง ใบมันโอไป ดอกมันได้นี่นะ นี่ก็ยาวเด้อพี่น้อง ใบมันโอบไป โอ้พี่น้องพี่น้อง เก็บเองขายเองได้ ที่นี่เก็บอยู่ หลายดอกอยู่ ดอกนั่นอมอันนี้จริงๆ นี่สิล่ะ โอ้ เก็บกาบออกสิ เออเก็บเบิดนะพี่น้อง เก็บตัวกาบใหญ่มันออก ตัวนี้ก็พอเอาอยู่นี่
มีอีกบ่บ่
เบิดแล้วหาอีกก่อน ไม่ต้องตัดมัน ตัวนี้ดอกบ่งามปานใด
งามเลยได้ทำเนาะ
ตามนี้พอดี งามอยู่นี่พอเก็บอยู่
เออ พอ งามบ่
งาม นี่ โอ้คืองามเลย
ดอกใหญ่บ่
อืม
เออ
เป็นน่ะ
บู๊ยเนาะ
เก็บไปยังก่อน โอ้
เขาเลือกเอาแต่ตัวใดพอเอาได้เนาะ
แม่นเขาปุอยู่
ถ้า ถ้ามาอีกรอบหน้า นี่ดอกต้นนึง รอบหน้าก็ยังหลาย โอ้ ไป ตัวนี้เพิ่นออกกลางบานนี่ พูนโอ้ย
ออกกลางบักใหญ่หนึ่ง
พูน
โอ้ หยอดก็สีงามค่ะ
เอาเอามายืนโซ่เบิ่งบาน
โอ้ยมุนมุนมุน ข้างในพี่น้องพุ่น
พูน
แต่ว่ายังจังสียังกินได้อยู่เลยนี่
ได้
หักเอาตัวอ่อนโอ้ยคือแข็งแท้ ฮะ
หักเอาเบิดเลย เขาหูดเอาใบมันเอาดอกมันบา
หวนเอาดอกมัน
เออ แกง
มันยังสีแล้วหวนเอาดอกมันพี่น้อง โอ้ย
น่ะหูด
ออกกลาง
หูดดอกมันแกงมันแซ่บคือกัน หวาน
ลำส่วนสีอ่อนนะพี่น้อง สามารถกองลงมาได้ลำส่วนมัน อ่อน นี่
มันยังอมใบมันอยู่
อมใบอยู่ เอาแกะกาบใบออก แกะออกขึ้นมาใหม่นี่
ปีหน้ามานี่แตกงามบาน
อืมนี่ ก็ต้องแกะออกเบิดเดี๋ยวจะหอนเหียนสีเหี่ยว
นี่ว่าแต่นี่
โอ้ยมีบดตัวนี้มันอม
โอ้บ่ต้องเอามัน
มันยังอ่อนอยู่เออ
เอาจงไว้
มันยังอ่อนอยู่
เออ
เอาไปอยู่
ไปไปเบิ่งตัวนั้น ตัวใดมัน กำลังปูรูปีลี่บ่ต้องเอาเอาไว้
อยู่ต้นก็แม่นต้นสามต้นไป
เห็นบ่
ต้นนี้พอเอาอยู่นี่
เออ แม่นบ่ต้น กองบ่ โอ้ยนั่น
นี่ดิ
โอ้ย
ยังมีอยู่
มีบ่ โอ้ยมีตัวนี้
นี่
เอาบ่
เอามีหยาวอยู่
เบิดแม่นบ่บัด บ่มีดอก
บ่มี
เอา ไปดูต้นไม้
อืมเป็นยาวอยู่
เออรุ่นนี้ไข่อยู่
หล่น
แบบนึง
มีบ่พญาขวัญ มันมาพันหยาพี่น้อง เป็นเป็นปลาอยู่ได้พี่น้องเลย นี่แต่ปลาพอคนเขียนเนี่ย มันบ่ยาว หลายจานบ่ยาว ตัวพอคนเขียนนี่พี่น้องเฮ็ดกากสากอยู่พุ่น พุ่น เป็นปลาอยู่ เป็นปลาเป็นน้ำนี่เด้อพี่น้องพี่ นี่ต้นพวกคนแขนนี่นี่ ลำนี่หน่อยนี่ ลำนี่หน่อยยาวๆนี่แม่นบ่ได้นี่พุ่น พุ่น พุ่น พุ่นมันยาวนี่บ่ทนเอาดอกพี่น้องพุ่น เป็นปลาอยู่ เดี๋ยวก่อนเรารอหาเบิ่งตัวใดมันยาว มันบ่ยาวพี่น้อง หลายอยู่ อุ้ยเนาะมองนี้เนาะเป็นนานอยู่เนาะ อุ้ย อ่อนสอนต้นผักกันแขน เป็นนานอยู่ พุ่น พุ่นน่ะ มันปลูกไว้อร่อย ตัวยาวๆตัวนี้พี่น้องโอ้ยน้ำ นี่ อีกดอกหนึ่ง ยายคอนแล้วหิวเขา เอานางกินเขายายคอนมาคนเดียว นางเที่ยวหาขี้ไก่รวดนี่ละพี่น้อง ขี้ไก่พ่อยายคอนนี่ละ ดอกงามเนาะ โอ้ยยอด เอาช่วงล้วงเลย ปลานี่พอได้เก็บอยู่พี่น้อง ยาวอยู่ โอ้ย โอ้ยพรเขาเอิญ ไปก่อนไปได้เก็บเก็บผู้เดียว กองลงแล้วก็เอาไม้ หักใส่ไว้พี่น้อง มันสิบดีดขึ้น ยาวอยู่ ไปละ เก็บอยู่ พอได้เก็บ
มาแล้วบ่ยายมาแล้วบ่
มาแล้วพี่น้องปลานี่พอได้เก็บอยู่
ให้ล่ะ เลาะว่าสันเนาะ เพื่อสิมาพอ
เอาพอมันยาวมันแต่ว่า
มองมันยาว
มันเก่าสิดอกดอกบ่บ่มุกปานใดแต่ว่ามันยาว ก็พอใส่ได้อยู่ พอได้อยู่ซ้ำนี่ นี่เบิดได้พุ่นทั้งพุ่น
นี่เก็บเอาเก็บเอา
พอได้อยู่ซ้ำ
เดี๋ยวนี่นั่นดิ
นี่นี่
นี่นี่ นี่ นี่
นี่ยาวจัง
มันยาวอยู่นั่นนี่มันยาวบ่ตัว
นี่โอ้ ตัวนี้มีปลายงานนี่พี่น้องนี่
แม่น ผู้เด็กบ่ยาวนั่นพุ่น
เออ อุ้ยมาเนี่ย มาแล้วมาหมายามกลับบ้านได้บ้าน
มันใกล้ๆนี่ละ โอ้บังบังบังเอาเอาเก็บเอา โอ้ยนั่นละดึงออกมาอีก เออ นี่ ให้ล่ะ เออเก็บเอา
พอได้เก็บอยู่เนาะ ใส่ได้อยู่สั่นมีก็ได้ ถือว่าบ่หมกก็ได้
แม่น เฮ้ยแม่นบ่ ใช่ล่ะ
แม่นบ่ขีดนี่โอ้
เอา เอา
มาแล้วเด้อว่ามัน
ตัวไหนมันสั่นแห้งก็จะเอา บ่เอาดอก เออเออสั่นหนึ่งไข่อยู่
โอ้บ่ได้
บ่อะไรบ่ได้
โอ้โอ้โอ้
เออ
บ่ได้อยู่ซ้ำนี่เนาะ
แม่นทั้งผู้นี่บ่ เบิ่งเบิ่ง มันสั่น
มันสั่น คืออยู่มันสั่น
ไปเรื่อยๆ เออเออได้ ได้ได้ได้พี่พี่นะพี่ เออนั่นล่ะ
โอ้ตัวนี้ก็ยาวอยู่นี่
ยอดใหญ่นะซ้ำนะ
อืม อืมมันหมก
นี่นี่นี่
นี่ดิ
เออนั่นล่ะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา นี่นี่ พูดเพิ่งเทิงอยู่ แม่นบ่ตัว
ไปดู
เออ เอากองลงมา
บ่มาเนาะ ไปแต่ปลาบ่ยาว
โอ้ยงามอยู่ตัวนี้เอาเอาเออ
อืม นี่ตัวนี้
นี่นี่ไก่ๆนี่ก็มี เออ
โอ้ยหัก
นี่ นี่ต่ำๆนี่ก็มีกระดอกกระแดอยู่นี่
โอ้
นั่นนั่นนั่นเออนั่นละ
มาแล้ว ถ้ามันสิบ่ได้ มันออกลายดอกพี่น้องมันบ่ยาว บ่เก็บเอา
นี่นี่ แม่นเบิดตัวนั้น โอ้สุกโศกมันหมานตัวนี้ มา มามากองมา โอ้ย
โอ้ยงามตัวนี้
อ๋อแม่นเบิดตัวนี้ โอ้ยหมานอีกทีตัว ใหญ่ก่อนเหล่าใหญ่เลยบาด เอาเอาเก็บเอาใหญ่ พุ่นทั้งพุ่นกับแม่นพุ่นน่ะว่างเด้อทั้งผ่าว่างเด้อ
มันวางขึ้นกันจ้ะ
นั่นนั่นนั่นเออ เออนั่น พี่ทั้งพี่พี่ นั่นนั่น
มันสิบ่มาเนาะ
เอาตัวนี้ก็ได้ นี่บ่ นี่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 ละเออนั่นละต้นนั่นละ
บ่ ไป นี่บ่
เอาเอาตัวนั้นก้อนก็ได้เออ
ตัวนี้ก่อนนี่
เออเอา
ตัวนี้มก ตัวนี้
เอาบาย นี่บ่ทาง
อืม เอาไหม
เอา ไปทางไม้ก่อน
พูดคนเดียวหยอดหนึ่ง
พี่พี่ทั้งพี่ แม่นเบิด เรียกเป็นกุโดกุเดอยู่
หยอดนี่มัน บ่
เออ
ยังมันยาวเลย
เอาเก็บเอาเลยป้าเนี่ยนี่นี่นี่ข้างกันนี่
ขี้ฝุ่นเข้าปาก
ปุ่นทั้งเทิงมีบ่ บ่มี มีอยู่
บ่มี
บ่มี เออน่ะข้างหน้า เออ ปุ่นข้างหน้าปุ่นกุโดกุโดโอ้ยยอดงามตัวนี้ นี่นี่ เออ นี่ทั้งเทิงเมียนเบิดสองอัน <coughs> โอ้ย ขี้ฝุ่น
ขี้ฝุ่นเขาได้พี่น้อง เก็บผักคนแขน
นี่พี่ทั้งพี่ เออ เออ นี่นี่เอาตัวนี้ก่อน
นี่บ่
บ่เนาะสูงๆ เออนั่นล่ะ
ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นอ่อน ฝุ่นเขา ระวังเขาปาก
ละข้างหน้าเลย
แม่นบ่ตัวนี้ นี่บ่
บ่บ่ นั่นตัวนั้นละ
นี่บ่
เออ
โอ้ปลา
บ่มี คือดูข้างหน้าข้างเทิงเออ
เรียกปลาเนี่ย ฮะถือกล่องละบาทนะ นี่พี่น้อง นี่บ่ตัวนี้
เออ
นี่บ่
บ่มีอยู่มันสั่นบ่เอาพูนพูนนั่นนี่เดี๋ยวเห็นนี่นะเห็นบ่
ใส่
นั่นนี่
นี่บ่
เออ
บ่แม่นบ่พุ่น
บ่นั่น พูนทั้งเทิง กองลงมาไงใหญ่
นี่บ่
เออพูนทั้งเทิง
มันเรียกกล่องกัน
นี่ว่าตัวนั้น
บ่มี
บ่มีนั่นนั่นตัวสูงสูงพูน
นี่บ่
เออ โอ้ยนี่ยอดหนึ่งสองยอดตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโกงเข้าไปในในนะ
นี่บ่ตัวนี้
เอ้ยนี่นี่ยอดมันงามหนึ่ง
ฮะ
อืม
เออหย่อนงามตัวนี้
อุ้ยยอดแน่นี่
พุ่นน่ะ
มุกมุกเยอะ
นี่บ่สุอันเนาะ
โอ้ยถ้าถือปลามันออกนี่
มันยาวปลามันยาว
ทานเลย
ปลาได้มันยาวนะพี่น้อง ปลาก็บ่
แมนเมดเนาะ
อืม
แมนปลา
ผู้ผู้ยาวอยู่เด้
ปลาพักคนแค้นเมดนี่ คุณดิเฮ็ดกูโดผมอู้คืองามแท้
เออยาว ใช่นี่บ่
นั่นแล้วเออ
เดี๋ยวสิกวางมา
กองมา กองลงฝุ่นก็ได้เอ้า
เออกวางมาหีเพราะว่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทานนะ โอ้ยสุกๆมันมันอีกแล้วมื้อนี้ ว่าแม่นสิ สิเมื่ออะไรเด้
มันมัน
พากันเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย
มันบ่ยาวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เอาตีก่อน
เอา กองมา
เป็นกวางแห้ง
เอา
นี่
เก็บเอา นั่น
ยาวแห้ง
มันนะ นี่บ่
นี่ ไปฟัง
นี่เป็นหนึ่งทานแน่นี่
มันยาวพอเก็บได้อยู่ซ้ำนี่ พอดีแสบ ยำกรอบๆเลย
มามา เนี่ย นี่บ่ บ่มี
เครื่องมีบ่ มีบ่
บ่ มันที่ แค่ไหนมีบ่
บ่มี
บ่มีอยู่บ่ทันใหญ่
บ่
บ่ทันใหญ่
อ่ะ
พอได้เก็บอยู่เบิ่งเด้อพี่น้อง
ที่ยังบักลายหยอดหนึ่ง โอ้ย ตัวนี้บักลายงางเนี่ยพี่น้องนี่
ต้นเดียวได้นี่เป็นสิบงาน
พอได้เบิดแล้วจ้ะนี่ เก็บเอาเบิดนั่นเออ
โอ้ ของหมานแนวนี้นะ
ต้นเดียวสิบ
ต้นเดียว
เป็นสิบงามีหมดสุด
เป็นสิบ
มีหมดสุดต้นเนาะมีหมดสุดอันเนาะ
นี่ละถ้าเขาเด็ดให้มันมันแตกก็คืออะไรนี่พี่น้อง เอา นี่ นี่ เอา
โอ้ยิงยาหัวตา เดี๋ยว
มันสิได้กำหนึ่งเลย
นี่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 
ต้นเดียว นี่ นี่ พูดตัวผมก็มีเดี๋ยวให้เขาสูก่อน นี่แม่นหมดตัวนี้ นี่
ยิงยาหัวตาเอา
นี่ ยอดหนึ่ง
เอาเถอะ
พูดทั้งเส้นยอดมันไงเลย
เอาดิผู้ใดนี่
เอาตัวนี้ก่อน
นี่เบิดตัวนี้
นี่เอายอดได้นี่ก่อน
เอากองมาสิ เออดอกโอ้ยหยอดมันใหญ่เลย
งามบ่
งามงาม
น่ะ
มาแล้ววันนี้ มาเป็นสิประมาณ
อีก
ไปป่าได้กะบ่ยาวเนาะ
แม่น ต้นเดียว
ไปดิพุ่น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 
นะ
เออนั่นละละ โอ้
มีกำยังไงได้ล่ะ
โอ้
นี่นี่นี่ ก็มี
ไหน
นี่เบิด
โอ้ตัวนี้มีวัตถุหย่อนเนาะ
อืม อืม อืม
อีกกำหนึ่งแล้ว
พูดเท่าคุณ นี่เบิด นี่
เก็บปัญญาขอนโอ้ย
อุ้ย จังสี่แม่
ฟังมา
มันจะปวด
งานนี้
นี่น้อยๆนี่
นี่นี่นี่
มีเบิดอร่อย
นี่โอ้ย
เนาะ
เนี่ยตัวนี้ก่อนนี่นี่นี่
เอ้
เป็นตะปวดแด้มเนี่ยนี่
เก็บจุ่มจุ่มหน่อยๆได้กำหนึ่งเลยเนี่ย
นี่ นี่เถอะ ตัวนี้มีว่าสุสุดดอกเนาะสุงาเนาะ
แม่น ไหนทางสีนี่บ่ โอ้
นี่นั่นดิ เออ นี่ว่าตัวนี้
อืม
นี่
ว่ามีเบิดเนาะ คะแนนนี่ม่วนฮะ อืม เอาใส่กระตาก่อนมา
เอามาโซ่บ้าง
พูด
ปุ่นพี่น้องอู้
อ๋อพี่น้องเก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆ อืม ก็มี เก็บเรื่อยๆพี่น้องเก็บเรื่อยๆ ไปเบิดมือบ่พอบ่พอย่ำคำเนี่ย อืม อืม อืม
พอยุ่นบ่ยาว
มันบ่ยาว พูด
ปลาบ่ยาวกับบ่ยาวได้พี่น้องเลย ปลานี่ยาว พอได้อยู่
มามาเรื่อยๆ
เอา
โอ้มีหอยมดแดงกัน โอ้
เอา นี่เดี๋ยวให้เธอยาวบ่นะ
บ่นี่นี่ต้นนี้ก็ยาก
มีบดตัวนี้เรื่องนี้ มันมัน เอา
พูดแล้วก็ แค่แค่ก็มี
เดี๋ยวข้างเทิงก็มีมันหย่อนงามแฮง
นี่แหละ พูดจังสี่แม่ พูด นะ เดี๋ยวเลย
ตัวเลยเขาเอาเงิน เก็บมวนแห้งพี่น้อง ช่วงค่ำได้บ้านช่วงที่กลับบ้าน ประมาณช่วงกลับบ้าน กำกำหนึ่งเลยนี่พี่น้อง มันมันมัน
โอ้ยดอกงามเลย
อืมแต่ดอกหยอดงามๆเนาะ
อืมพุ่นเนาะ
หุ่นหยอดนี่ นี่วัตถุอันนี้งา พูดดิ
ตัวนั้นก็มีแม่นบ่
เออมีนั่นดิ
มีหมดทุกงานดีจัง ถ้าได้เพิ่นได้ออกอ่าได้มีหมด
แถวนี้ยาวเนาะ บางส่วนก็บ่ยาวเด้อพี่น้องน้ำปลา มาพี่น้องมาสรุปยอด ผักของเฮามื้อนี้ เต็มกระตาคือเก่าเนาะ
แม่น
ดอกอย่างยาวกว่าเมื่อวานนี้พี่น้องพุ่นน่ะ
เอาเอาเบิ่งไกลๆ
ปอกกับปอกจังสิออกนะพี่น้องนี่ ปอกออกจังสิ
ปอกกาบมันออก
ปอกกาบมันออกเลย ก่อนที่เฮาสิกิน
ปอกออกเบิด
เอาไปเฮ็ดจังได๋ไก่พี่น้องไปผัดโอ้สุดยอดเลย หวาน รสชาติอร่อยแซ่บ ตลาดต้องการได้พี่น้องนี่ ผัก
มันคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
คุณนะ ติดะ งามแฮง กับมานค่ะพี่น้องมามานปลาสุดท้าย เข้าไปหลายปลาอยู่สองสามปลา มันบ่ยาวเนาะมันเกิดอยู่มันบ่ยาวมัน
หลายโพดเนาะ
มันหลายผลพันนี่ยาวเฮ็ดยังสั่นก็ได้กระแดดอยู่พี่น้อง มาปลาสุดท้ายมันยาวมีแต่ยาวๆงามๆเลย ถือว่ามานคักอยู่พี่น้องนึกว่าสิบ่ได้นะแต่ที่แรกนี่มันได้ซ้ำนี่ละ มันได้ปลาสุดท้ายมันเต็มเลยบ้านพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่พี่น้องมาลุ้นกันต่อจ้ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้า
สวัสดีครับ